นัดบ่ายโมงแต่ว่ามาถึงตี 2ถึงด่านเก็บค่าบริการเลยนะครับ เป็นยังไง ครับ โอ้โห เออไป มาแล้วครับอีกเนินหนึ่งครับ 4 ชั้น เราเริ่มจาก
ได้อยู่นะ ง่วง
รอยครับโดนตำรวจจับตอนนี้เวลาตี 3นะครับ คุณ โดมโกสุมอยู่โกสุมนะครับ
วันเฉลิมครับ
ว่าวันเฉลิมอยู่โกสุมเพิ่งเดินทางมาถึง เพราะว่านัดกันตั้งแต่บ่ายโมงแกเพิ่งมาถึงตอนตี 2เพราะพรุ่งนี้จะเดินทางไปที่ ภูเวียง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางกี่โมงค่อยว่ากันครับวันนี้ไม่รู้จะ สว่างหรือเปล่าเจอกัน จากที่นัดแนะกันเมื่อวานนะครับว่าจะเดินทางตั้งแต่ 6:30 น.ตอนนี้ก็ ออกเดินทางแล้วครับเวลาบ่าย 3 โมง ก็เดี๋ยวจะไปถึงปลายทางที่ อุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับเราจะไปตั้งแคมป์กันที่นู่นนะครับก็เดี๋ยวไป ขับไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะไปดูกันว่าที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงตรงจุดกลางเต็นท์มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็มีเพื่อนร่วมทางก็คือพี่โดมวันเฉลิมอยู่โกสุมนะครับก็เดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนตอนตี 2ที่นัดกันไว้ตอน บ่ายโมงนะครับนัดบ่ายโมงแต่ว่ามาถึงตี 2ก็ไม่เป็นไร ก็ช้าหน่อยแต่มาแน่ ว่าเหมือนวันนี้แหละครับนัด6 โมง บ่าย 3ออกเดินทาง เจอกันครับ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.
ตอนนี้ก็ถึงสามแยกไก่ย่างแล้วนะครับ ไก่ย่างที่มีไดโนเสาร์ครับเป็นทางที่แยกไปอำเภอภูเวียงนะครับ ก็ตอนนี้พี่โดมอยู่ข้างหน้า ซิ่งนักซิ่ง
It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.
ตอนนี้ก็ถึงที่อำเภอภูเวียงแล้วนะครับเรากำลังจะมา ลองหาอะไรกินดูนะครับว่ามีอะไรน่ากินหรือเปล่า ตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นมากแล้ว ลองดูครับกำลังข้ามเขตไปที่อำเภอเวียงเก่านะครับ ป่าเยอะดีร่ม ดีมากนะครับกำลังผ่านช่องเขา ห่างจากที่เราจะไปนอนประมาณไม่แน่ใจว่า20 กิโลหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไป ดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วมันจะมืดไหมนะครับ ทางแยกนะครับ ไปเรื่อยๆผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเหมือนกันมาถูกทางปะวะ เนี่ยครับทางเข้าจะประมาณนี้นะครับโอ้ย ตอนนี้ก็ถึงด่านเก็บค่าบริการแล้วนะครับอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูเวียง นะครับจุดกลางเต็นท์อีกไม่ไกล เดี๋ยวตอนนี้รอพี่โดมครับ มาถึงแล้วครับคุณวันเฉลิมอยู่โกสุมเมื่อกี้ที่มาช้าเพราะว่า แวะซื้อข้าวเหนียว เพราะแกเป็นนักสู้พันข้าวเหนียวนะครับ เป็นยังไงครับคุณโดม
อ๋อ ไปซื้อข้าวมาเหรอ
<laughs>
นานฮะ
โอ้ไม่นานครับไม่นานไม่นาน <laughs> เรียบร้อยครับขึ้นมาได้ประมาณ1 กิโลนะครับเรียบร้อย น้ำดันเรียบร้อยครับ โอ้โห เปิดหมอกแล้วครับเรียบร้อยครับผมเป็นไงครับคุณโดม
น้ำดันฮะ
<laughs>
น้ำมาเติมอยู่ครับผม
อ๋อต้องรออุ้ยต้องรอเติมน้ำเลยเหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อ
เพราะว่ามันน่าจะดันออกมาหมด
อ๋อ
หม้อเลย
บ้าโท โอเคเดี๋ยวดูกันต่อไปว่าเราจะถึงที่พักกี่โมงนะครับไปโทรศัพท์แป๊บเดียวนะครับคุณโดมเปิดฝาหม้อน้ำเติมเข้าไปแล้วเรียบร้อยผลกระทบจะเกิดฝาโก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าคุณโดมเติมอย่างนี้ประจำ
ไม่ได้เติม
เอาทำอะไรอ่ะเปิดเฉยๆอ๋อโอเคงั้นพี่กินเบียร์ต่อ
เปิดฝาเฉย อบอุ่นอบอุ่นมาก
<laughs> มีความกังวลกับการใช้รถไหมครับตอนนี้
ไม่ฮะว่าไอเขางอแงแบบนี้
อ๋อเป็นประจำ
เป็น เรื่องปกติของเขาแล้ว
อ๋อครับ
งอนเดี๋ยว
ใจเย็น <laughs> ตอนนี้ก็รอเครื่องเย็นนะครับจะได้เติมน้ำใส่หม้อน้ำ คุณโดมก็ไม่รู้ว่าซีเรียสหรือเปล่าแต่ว่า น่าเครียดยังไงก็ไม่รู้หนวดกระดิกเลย <laughs> ตอนนี้ความมืดเริ่มมาแล้วครับ ไม่ได้มืดธรรมดาเลยมืดมืดแล้วตอนนี้ <laughs> คุณโดมเริ่มหน้าหลาแล้วเจ๊ก็มีปัญหาครับได้ บาย
เครื่องผมกำลังจะร้อน
<laughs> ขอถามความรู้สึกหน่อยที่รถพังอยู่บนเขานี่อ่ะ
เป็นครั้งแรกนะฮะที่รถพังบนเขา
อืม อืมฮึ
แต่ก็ดีฮะเย็นดี
อืม <laughs> มืดแล้วนะ มืดแล้ว <laughs> มืดแล้วนะ
ผมสักเสือมาฮะไม่กลัว
ในกล้องมันสว่างอยู่เลย
ผมสักเสือมาเนี่ย
อืมดีมาก
กำลังเรียกเพื่อนมาอยู่ตอนนี้
พี่อย่าพูดหลังจากผ่านไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ พี่โดมก็เริ่มกระวนกระวายหนักกว่าเดิมเพราะว่าระยะทางอีกประมาณ6 กิโล เดี๋ยวก็เริ่มกลัวแล้วอันนี้เพิ่มแสงเฉยแต่ถ้าเกิดเอาแสงจริงคือ มืดแล้วเรียบร้อย หลังจากที่เรา ซ่อมรถพี่โดมในความมืดนะครับ แล้วเราก็เพิ่งมาเห็นป้ายนี้ หลังจากที่เราได้ซ่อมรถเสร็จนะครับ แล้วก็เดินทางต่อตอนนี้มืดมากครับ เอ้ยกูรัว พี่โดมนำมาแล้วครับ เพราะว่าต้องคอยระวังพี่โดม เพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยขึ้นเขา สักครั้งเลย ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า จะเป็นอย่างไรแล้วถึงที่พักประมาณกี่โมงนะครับ ไม่รู้ว่าที่ขับช้านี่เพราะมีอาการหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราขับตามไปเรื่อยๆ รถเราก็ไม่เคยขึ้นเขาสูงเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ก็น่าจะพอไปได้อยู่ แต่ว่ารถพี่โดมเนี่ยไม่เคยขึ้นเขาเลยแค่ขี่ทางเรียบก็ดันแล้ว คราวนี้มาโดนเขาอีกเรียบร้อยครับ เริ่มชะลอแล้ว อันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นไร เดี๋ยวมาดูกันต่อ อ๋อ turn เกียร์เฉย เอาไป โดมหายไปแล้วครับ เห็นไฟท้ายแล้ว อากาศเย็นมากครับ ผมยอมรับว่าผมกลัว เพราะว่าอากาศมันเย็นมาก มันน่ากลัวครับ ผมไม่ชอบความมืด เพราะผมกลัวผี อากาศเย็นมากครับ เย็นมากถึงขั้นว่าความร้อนอยู่ ที่เครื่องยนต์ไม่มีเลย เพราะว่าอากาศเย็นจัดหม้อน้ำเย็นมากๆ พี่โดมก็วิ่งฉิวครับ ตอนนี้น่าจะสบายใจแล้วเพราะไม่มีเนินให้วิ่งเยอะ ตอนนี้ก็มีแต่ไหลเนินลงเขาไปเรื่อยๆนะครับ มาแล้วครับอีกเนินหนึ่ง เอ้ยลุ้น ตอนนี้ก็ถึงลานกางเต็นท์แล้วนะครับ คุณโดมก็กำลังเตรียมเสบียงอาหาร กับข้าว เครื่องดงเครื่องดื่ม ผู้ยงผู้หญิง
โอ้
<laughs> อยู่ไหนเนี่ยทำไมหนาวเกินเนี่ย
ตอนนี้อยู่ดอย
ดอยภูเวียง
อ๋อดอยภูเวียง
ตอนนี้ก็ถึงที่นอนเรียบร้อยแล้วครับกำลังจะดื่มกัน พี่วันเฉลิมก็กำลังยุ่งวุ่นวายกับ อุปกรณ์เขาเยอะมาก เต็มคันไปหมดเลย อะไรนักก็ไม่รู้ ผมทักเขาว่าทำไมเหมือนร้านขายกาแฟจังเลย เขาเลยว่ารถพี่เป็นร้านกาแฟ อ๋อโอเค ผมก็เลยเข้าใจว่า เขาเป็นคนขายกาแฟนี่หว่า ผมก็ลืม เนี่ยครับเขากำลังวุ่นวายกับ option อะไรก็ไม่รู้เขาจะเปิดขายกาแฟพรุ่งนี้เช้า <laughs> เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาลุยลุยเตาเราไม่ติดพี่เมื่อกี้
เราต้องซื้อตั๋วเข้าอุทยานก่อน
ยังไงอ่ะ
เราต้องซื้อตั๋วก่อนนะ
อืม
จุดไฟไม่ติดอ่ะลองดูก็ได้
อ่ะลองดูอ่ะ ไม่ได้วะ
ไม่ได้เห็นไหม
เออ
เราซื้อตั๋วแล้วนะนี่คือตั๋วในการเข้าอุทยาน เขาบอกว่าพับ4ชั้นได้1 2 3
เขามีวิธีใช้ให้ด้วยเหรอ
ใช่ครับมี
แสดงว่าทุกคนก็ต้องพับหมดเลย
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
ลองที่ก้นกระป๋องเอา
<laughs> ลองก้นป๋อง
ปั๊บ
ปั๊บ ล็อกหน่อย โอเค
ถีบปึ๊บ ปึ๊บ ดูนะฮะ
เอ้า
นั่นไง
อันนี้เกิดจากอะไรพี่
เราต้องซื้อตั๋วเข้าอุทยานก่อน
อ๋อ
ถึงจะสามารถใช้ไฟได้
อ๋อเพราะว่า อ๋อ ด้วยอุณหภูมิของที่นี่ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ยังไง
มันเป็นกฎของเขาครับ
อ๋อ <laughs> ต้องซื้อตั๋ว
ใช่
พี่ตั๋วโคไหมนี่
ต้องตั๋วไง
<laughs> ไม่งั้นไม่ได้นะ
ไม่ได้
โอเค
นี่
มาแซบกับเพื่อน
ยังไม่สดตอนนี้รู้สึกหนาวมากครับ หนาวรู้สึกว่าเบียร์ซื้อมานี่จะ
ไม่หมด
เยอะ
<laughs> 3 ขวดเลยนะ
ใช่
<laughs> 3 ขวดเยอะ
กินหมดขวดนี้เนี่ยน่าจะ ต้องไปอบอุ่นร่างกายแล้ว ต้องไปวอร์ม
ตอนนี้เวลากี่โมง
ตีสอง
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
<laughs> ตอนนี้อาจจะไม่เห็นอากาศเพราะว่า น่าจะพรุ่งนี้ถึงจะได้เห็นนะครับแต่ อากาศโอเคเลย พี่โดมมีเรื่องเล่าให้ฟังครับเพราะว่าวันนี้แกไปล่าปลาดุกมาได้1 ตัว ถึงว่าแกหายไปไหนมาประมาณครึ่งชั่วโมง
ปกติที่รถเราจะมีเบ็ดอยู่แล้วฮะ
อ๋อที่หลังรถนะพี่
ใช่ครับอยู่แหลกหลังคาแล้วจะติดพวกเบ็ดไม้ไผ่ธรรมดาเนี่ยแหละฮะเอาไว้
อือฮึ
เราก็ติดไว้บนแหลกหลังคานะฮะแล้วก็ไปจอดที่ตลาด แล้วก็ลงไปหาแม่ค้านะฮะ
ซื้อไส้เดือน
ไม่ฮะ ไปตรงที่เขาปิ้งไว้เลย มึงจะไปลำบากทำไมวะเหี้ยแม่งมึงจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> นึกว่าไปซื้อไส้เดือนมาตกปลา
เนี่ยเขาขายเนี่ยตัวเนี้ย20 บาทเนี่ย
อ๋อนี่ปลาตัวนี้เหรอดิ
ปิ้งให้ด้วยเนี่ย
ตายแล้วนึกว่าไปล่าปลามา
ไม่ถึง2 นาที
มีถุงให้ด้วย
ใส่ถุงใส่เลย
โอ้เรียบร้อย
บ้าติดไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวก็ผุแล้วเหี้ย
<laughs> เบ็ดได้เอาลงรถไหม
ไม่
หลังจากที่ดื่มกินกันนะครับ ได้พอสมควรก็ รู้สึกว่าต้องนอนแล้วเพราะว่าหนาวมาก หนาวมากๆมากๆจริงๆ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูบรรยากาศตอนเช้าด้วยกันนะครับเพราะตอนนี้พี่โดมก็ นอนเรียบร้อย ผมก็นอนแล้ว แต่ว่าลืมว่าต้องมาถ่ายคลิปก่อนก็เลยมาถ่ายคลิปก่อนรอบนึง เจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้นอนเรียบร้อยหลับหนาว ที่นอนเมื่อวานนะครับก็อากาศหนาวมาก พี่โดมตื่นหรือยังพี่โดม นะ โดมครับเป็นยังไงบ้างครับเมื่อวาน
มันหนาวมากฮะ
<laughs> มีการน้ำหนึ่งใบมาแล้วเหรอ
ดีแล้ว
<laughs> อากาศเย็นครับ นั่งอยู่บนรถมันเลยสูง ตอนนี้คุณโดมกำลังทำอะไรครับ
ผมกำลังจะเอา moka pot มาต้มกาแฟให้ผู้ใหญ่
อันนี้เปิดร้านแล้วเหรอครับเนี่ย
มาเปิดครับ
อืม แต่รถพี่เหมือนร้านขายกาแฟเลยนะ
ก็เป็นร้านขายกาแฟ แต่ว่า ปิดไปหลายวันแล้ว
อืม
อันนี้
ประมาณ2-3 วัน
ไม่ฮะปิดเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
ท่องเที่ยวไงไปเรื่อยๆอืม
เที่ยวครับ ตัวนี้ กลัวอากาศหนาวมันหนีเราไป
เออต้องรีบเอาก่อน
คือ ต้องเข้าใจเมืองไทยนะฮะว่ามันจะหนาวอยู่ประมาณสัก
ใช่
4-5 วันเนี้ย
อืม
แล้วก็หายแล้วไปหนาวอีกทีนึง
เมษา
เมษา เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
เมนูอะไรครับคุณโดม
เมนูเอสเปรสโซ่ร้อนฮะเอ้ยไม่ใช่
S and Spicy
ผู้ใหญ่จะกินเป็นเอสช็อตใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะของผมเนี่ยจะเป็นอเมริกาโน่ร้อน
อืม
ใช้เป็นกาแฟ อาราบิก้านะฮะคั่วกลาง
ครับ
ของบางขอนนะ บาง
ใกล้ๆบางขวางป่ะ
ขวางนั้น อยู่กรุงเทพ
ผมอยู่
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอภูเวียงนะฮะ ชื่ออะไรนะอุทยานแห่งชาติเลยครับ
ภูเวียง
อ๋ออุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ
อืม
เป็นจุดกางเต็นท์นะฮะ เราก็ มากับ รถตู้นะฮะ2 คันนะครับ
อืม
เป็น camping car
บุย ไม่
นะ
<laughs> แนวไร้บ้านไงก็ไม่
โรฮิงญาเหรอ
โรฮิงญา
ไม่ใช่ camping car นะเป็นแบบโรฮิงญา travel
อืม หนาวไหมครับหนาวไหม
มันก็ คงจะไม่ได้ใกล้น้ำไปอีกสักระยะหนึ่งนะฮะ ดูทรงแล้วเนี่ย
โอ้ยจิบกาแฟ
เดี๋ยวนี่ฮะกำลัง ต้มกาแฟนะฮะเดี๋ยว มาดูตัว moka pot เรานะฮะว่ามันจะระเบิดหรือเปล่า
อือฮึ มาอย่างอ่ะ
ยังฮะ
อ๋อก็โดนแท้
โอ้นี่ก็รุ่นอยู่นี่ รุ่นเลยล่ะรุ่นอย่างหนักเลย
อ๋อรู้ว่ามันจะอร่อยไหม
มันจะระเบิดหรือเปล่า
ชิบหายแล้ว สิ อันนี้เมล็ดกาแฟจากในอีขามคั่วใช่ไหม
จาก บางขอนครับนี่ฮะ
อ๋อ บางขอนคือขอนมะขาม
บางขอนนี่ฮะ
อ๋อโอ้คนนึกว่าในมะขามคั่ว
เป็นคั่วกลางนะครับผม
อือฮึ
คั่วกลางเมนูอเมริกาโน่ร้อนแล้วก็ ผู้ใหญ่กินเอสช็อตได้นะ
อือฮึ
ก็ไม่ต้องผสมน้ำเข้าไปก็เป็นเอสช็อต
คนนึกว่าพี่เอาในอีขามคั่วมาขายให้ลูกค้านะครับเนี่ย บางทีก็มีบ้างเนาะ เขาไม่รู้หรอกพี่
เขาเรียกอะไรล่ะ
กินไม่ไหม้เหมือนกันน่าจะโอเคเลย
มันก็แพงนะฮะ
ในอีขามคั่วเนี่ยนะพี่ <laughs> ทำไมพ่อค้าดูตกใจกว่าวะ
นี่ไงเห็นไหมมันก็เดือดปุดปูดเดือดปุดปูด
ไม่เอานิ้วนะครับ
เทนิ้วเหรอ จิบไป
เราเริ่มจากกลิ่นก่อนนะครับกลิ่นเหมือนเม็ดมะขามคั่วแล้วก็มาบด หลอกขายเรานะครับ
มันคือการลดต้นทุน
รสชาติเหมือนแกงผักขี้เหล็กครับจะเป็นรสชาติขมๆอย่างนั้นแหละ <laughs> เพื่อนๆบอกว่าให้พี่โดมโดดน้ำให้ดูหน่อยว่างั้น
โอ้ อันนี้คือการฆ่าตัวตายนะฮะ
<laughs> มันไม่หนาวหรอกแดดมาแล้วเนี่ย
เอาน้ำมาใส่อีกไหม
ผมว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
มันน้ำไม่ลึกถามแล้วเมื่อก่อนเป็นห้วยเฉย
โอ้นี่แหละครับน้ำไม่ลึกนี่ เย็นมากเลยบอกให้ ก็ โอเคนะฮะบรรยากาศโดยรวมนะก็ถือว่าเป็น วิวที่สวยงาม อากาศก็ดีแต่เมื่อคืนหนาวไปนิดนึงฮะ ใส่เสื้อกันหนาวนอนเลย เมื่อเช้ากินกาแฟไปนะครับ
พี่โดมเขา คอมเมนต์มาว่าโดดน้ำให้ดูหน่อยค่ะพี่วันเฉลิมเอ้า
เอามีดมาแทงกูเลย เอามีดแหลมๆด้วยนะ แทง
ไอ้กูตายว่าเหตุจากไหนแต่โดดเลยพี่
โอ้
โดดเลย
เรียกปอเต็กตึงอ่ะ จริงๆเรื่อง ชิมนี่มันทำดิ
แสดงว่าไม่ได้ขายทุกวันนี่หว่า
เอาผู้ใหญ่ที่จะมาขายตอนไหนก็มา4 โมงเย็นยังมาเปิดเลย
จะไปขายให้ผู้ใดอ้าย4 โมงใช่ไหม
4 โมงเย็น โดนเพนยังเปิดร้านขายกาแฟ4 โมงแรง
เป็นแต่ใจเรามั้งอ้าย ได้จะเพ่งคนนี้ตั้งอยู่นี่แหละใจเจ้าดิมันจะเข้าแล้ว โอ้ย
เออ
อ๋อมันได้แล้วมันได้แล้ว
ฉันจำไม่ได้ ได้หาวิธี ถ้าเรา จำคอร์ดไม่ได้วิธีการง่ายๆก็คือ ไม่ต้องบีบเปลี่ยนเป็นเคาะครับ
อย่าบอกว่าพี่ ไม่เอานะ
Gotta find my way to you,
พี่ไปไหนรักเจ้า
even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to
ผู้ใหญ่รถเป็นไรครับเนี่ย
ไม่ได้ใช้น้ำมัน 2 2 2 2 TDDD ครับ
อ๋อได้เกี่ยวเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
น้ำมันก่อน เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
อืม
มันหนาววะ
รถไอ้น้ำผมเนี่ย ได้อยู่นะว่า
แรงอยู่นะ
ก็นี่แหละก็สลับกันบ้างอะไรบ้าง
ไม่แรงอยู่นะที่มาแซวเนี่ยแรงอยู่นะ
เอาเหรอ
โอเคนี่ต้องเป็น
ไอ้ รถเครื่องร้อนเหรอฮะหรือหัวร้อน
หัวดูเหงื่อดิ
<laughs>
ต้องเล่นน้ำแล้วว่ะ
วันนี้มี พี่ชายฮะจากขอนแก่นมาช่วย อยู่เต็นท์ด้านตรงข้ามกันนะฮะ มาพ่วงแบตช่วยนะครับ แล้ว
ติดแล้วครับ ต้องขอบคุณพี่เขานะครับผม
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากพี่
ครับ
ครับผม
ครับ คนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันครับ
อาการมันเกิดจากเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนที่มันอยู่ในกระบอกสูบไม่ทำงานปฏิกิริยาโซเดียมไฮดรอกไซด์กับ
<laughs> จริงๆอ่ะ
ท่อไอเสีย
ผู้ใหญ่มาบูลลี่รถผมเมื่อวานเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่
เห็นไหมผมไม่บอกคำเดียว ติดเลย
<laughs> ติดเลยโอ้ยแปลก
นี่แหละฮะ
ขี่ซ่อมอยู่ประจำไม่เป็นไรมาเป็นไรเพราะบูลลี่รถคนอื่นเขา เรียบร้อยครับ
<laughs>
ว่าเมื่อกี้ก่อนจะออกมาคือรถสตาร์ทไม่ติด ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็เลยออกช้านิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับได้ปกติแล้ว ก็เดี๋ยวที่เราออกเดินทางเมื่อวานนะครับ ก็ได้สนุกสนานมากไม่ว่าจะเป็นรถพังกินข้าวหรือว่าอะไรต่างๆ บรรยากาศดีมากครับในตอนเช้าและตอนกลางคืน แล้วพอตอนที่เราจะกลับ ก็รถเสีย จะเดินทางออกตั้งแต่6 โมงก็รถเสีย ตอนนี้ก็10 โมงเพิ่งได้ออกก็ได้ซ่อมอะไรไปกันเรียบร้อย รวมถึงเมื่อวานนี้ก็มีพี่คนหนึ่งรถพังนะครับ แล้วเราก็ได้บอกกับทุกๆคนว่าเอ้ยรถเราพังอยู่กลางป่านะครับ แล้วพอรถเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ออกไปเลย โดยที่ไม่ได้บอกคนอื่นว่ารถซ่อมเสร็จแล้ว หรือ ถึงที่พักแล้ว เพราะว่าไม่สามารถติดต่อได้ เพราะว่าไม่มีคลื่นเลย แม้แต่ขีดเดียวนะครับ จนถึงตอนเช้าเรา ลงมาจากเขา แล้วเราก็ได้ทราบข่าวว่าทุกๆคนเป็นห่วงเรานะครับ เพราะว่า แล้วมันติดต่อไม่ได้อะ แล้วเขาก็คิดว่าเรายังอยู่บนเขาอยู่ในตอนกลางคืนนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนจริงๆที่ทำให้เป็นห่วง หลายๆท่านที่เป็นห่วงนะครับ แต่มันก็น่ากลัวจริงๆ ถ้าเกิดเป็นผมได้รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น แล้วก็หายไปเลย มันก็น่าเป็นห่วงครับ ได้รู้หลาย ๆ อย่างเลยครับทริปนี้ ต่อไปจะต้องศึกษาก่อนว่ามีสัญญาณโทรศัพท์ไหมจะได้แจ้งข่าวทุกคนให้ทราบนะครับ เจอกันครับทริปหน้าทริปนี้สนุกมากหลาย ๆ อรรถรสมาก ๆ เลย รถพังรถเสียเสียไป2คันพัง2คันครับ กับบรรยากาศที่เปลี่ยนไปจาก 8 ปีที่แล้วที่ได้มา เป็นคนละเรื่องเลยครับภูเวียงบรรยากาศดีมากครับ อากาศหนาวสุดๆ ยิ่งตอนเช้ายิ่งหนาวครับ ถามเจ้าหน้าที่มาเมื่อเช้าบอกว่าประมาณ 10 องศา บรรยากาศดีครับ ต้องไปซ้ำแน่นอน กับรถคันนี้แหละ อยากรู้ว่ามันจะพังอีกไหม ครั้งที่มันไม่น่าพังแต่มันก็พังผมก็งงเหมือนกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ทริปนี้เหนื่อยครับ หนาว น้ำยังไม่ได้อาบเลย เจอกัน รอยครับ โดนตำรวจจับ